ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เป็นช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอนลองดูกันนะครับสำหรับเกม SuperLandlady นะทุกคนเป็นเกมร่วมนะทุกคนสำหรับการสร้างบ้านนะแล้วก็ถอนเข้า TrueMoney Wallet เกมนี้บอกไว้ก่อนนะครับมันจะมีบางเครื่องที่สามารถเล่นได้แล้วก็มีบางเครื่องที่ไม่สามารถทำการเล่นได้นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเครื่องไหนเล่นไม่ได้นะครับจะไม่โผล่ เหรียญที่เป็นธนบัตรนะทุกคนแล้วก็เหรียญทองโผล่ขึ้นมานะครับมันจะโผล่แค่เหรียญทองเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เล่นไม่ได้นะทุกคนแต่ถ้าใครเล่นได้จะโผล่ธนบัตรเพิ่มขึ้นมาด้วยให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้มาดูกันนะสำหรับคลิปนี้ว่าเราจะสามารถถอนออกมาได้หรือเปล่าซึ่งเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวด้วยทุกคนไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับสายฟรี ก็สามารถทำการเล่นได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปและกันนะครับวิธีการเล่นนะทุกคนตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับสังเกตนะทุกคนด้านบนนะครับจะมีคำว่างานอยู่นะทุกคนเราต้องสร้างตัวละครนะทุกคนให้ครบสิบตัวทุกคนนี่เราถึงจะได้รับห้าบาทมามาดูกันว่าเราจะสามารถรับได้ไหมเห็นไหมทุกคนนี่ตัวละครของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะว่าเราจะเลือกตัวไหนเอาตัวนี้ละกันนะครับนี่เห็นไหมแบบนี้นะเราก็รอนะทุกคนรอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราทำการเลือกนะครับก็ใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรนะครับไปดูกันนะครับสำหรับการถอนเข้า TrueMoney Wallet นะครับนี่จะเจอหน้าตาแบบนี้เมื่อเราทำการกดคลิกเข้ามานะครับ ยอดคงเหลือในทุกคน เก้าพันสี่ร้อยสิบห้า บาททุกคนโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้นะทุกคนแต่อัตราการแลกเปลี่ยนนะทุกคนเราน่าจะ ใส่จุด ถัดไปสองตัวทุกคนใส่จุดถัดไปสองตัวนะก็คือถอนได้ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งห้า บาททุกคนโอ้โหไม่รู้จะสามารถถอนได้ไหมมามาดูกันนะครับตัวนี้เขาเขียนบอกว่าเวลาที่มาถึงคือภายในหนึ่งนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงดิยี่สิบสี่ชั่วโมงและหากมีปัญหาใดๆจะได้รับการแก้ไขภายในสามวันนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกด้าน ขวามือบนสุดก่อนนะครับนี่จะแสดงบันทึกการถอนออกมานะมาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับก็ทำการกดคลิกถอนเงินทั้งหมดนะทุกคนนี่ถอนออกทั้งหมดนะให้เพื่อนทำการกดคลิกออกมานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะให้เพื่อนๆนะครับใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยมาดูกันว่าถ้าผมทำการใส่ตัวนี้จะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ให้เพื่อนทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะ หลังจากนั้นทำการกดคลิกถอนนะครับ นี้เขาเขียนบอกว่า เก้าสิบห้าบาทจุดหนึ่งห้า สตางค์นะทุกคนยินดีรับนะทุกคนก็ทำการกดคลิกรับนะทุกคนนี่แบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับด้านขวามือบนสุดให้เพื่อนทำการกดคลิกนะครับ นี่เห็นไหมก็จะอยู่ในการถอนนะครับ มาลองดูกันนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับเกม SuperLandlady นะทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะทุกคน สาม วันนั่นแหละได้ทุกคนถอนเข้า True Money Wallet ไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่นะทุกคนผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะทุกคนว่าจะเข้าไหมถ้าผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเงินไม่เข้านะครับตัวนี้ผมก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับมาดูกันว่ามันจะสามารถหาได้จริงไหมนะครับสำหรับเกม SuperLandlady อ่ะก็ทำการกดคลิกรับตัวละครกันสักหน่อยนะครับเห็นไหมตัวละครของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวกนี้นะทุกคนสปอนเซอร์นะครับหมายความว่าเรายังไม่มีนะทุกคนหรือยังไม่ครบนั่นเองเราก็ทำการกด เพิ่มตัวละครกดคลิกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการสร้างก่อนนะ เราต้องมีเหรียญถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญก่อนนะถึงจะสามารถทำการสร้างเพิ่มเติมได้ นี่เห็นไหมเหรียญที่เราจะสามารถทำการรับได้ก็คือเราต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะอ่ะทำการกดคลิกดูไปก่อนนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะสามารถเพิ่มจำนวนพื้นที่ของเราได้ไหมเราก็จะได้รับเพิ่มนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับก็ทำการกดคลิกรับนะครับเราก็ทำการกดคลิกสร้างแบบนี้นะครับเราก็จะได้รับเงินเพิ่มนะทุกคนจำนวนสองบาทแบบนี้ตัวนี้นะครับถ้าเราจะทำการสร้างเพิ่มนะเราจะต้องมีเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเดี๋ยวเราทำการสร้างตัวละครกันก่อนนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราทำการกดคลิกรับกันก่อนนะ ผู้เช่าเฮ้ยตัวนี้เรายังไม่มีนะ มีงานด้วยตรงนี้ก็ยังไม่ทำนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมเอาเองละกันนะทุกคนนี่คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันสอนเพื่อทำการถอนแล้วรอดูนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมนะทุกคนสำหรับเกม SuperLandlady สำหรับใครที่ อยากรู้นะทุกคนรอติดตามแล้วกันประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมหรือถ้าใครทำการถอนก่อนผมหรือเล่นก่อนผมเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยแล้วกันว่าสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะแชร์ข้อมูลกันหน่อยนะ โอเคนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ